4 วิธีดื่มน้ำอุ่นตอนเช้าลดไขมันในเลือดได้จริง การดื่มน้ำอุ่นตอนเช้าไม่ใช่แค่ช่วยให้ร่างกายตื่น แต่ยังช่วยลดไขมันในเลือดได้จริง การวิจัยจากมหาลัยแห่งชาติสิงคโปร์พบว่าการดื่มน้ำอุ่นในเวลาและวิธีที่ถูกต้อง ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันได้ และลดคอเลสเตอรอลได้ วันนี้ผมจะมาแนะนำ 4 วิธีดื่มน้ำอุ่น ที่จะทำให้ไขมันในเลือดลดลงอย่างมีประสิทธิภาพครับ 1. ดื่มน้ำอุ่นหลังตื่นนอนปลุกระบบเผาผลาญ น้ำอุ่น 40-45 องศาเซลเซียสจะช่วยกันกระตุ้นไหลเวียนเลือด เร่งอัตราการเผาผลาญพื้นฐานขึ้น 10-12% และช่วยให้ตับเริ่มทำงานขับไขมันออกจากร่างกาย การศึกษาพบว่าการดื่มน้ำอุ่น 500 มิลลิลิตร ทันทีหลังตื่นนอนเป็นเวลา 8 สัปดาห์ ลดไขมันในเลือดได้ 12-15% ดื่มช้าๆในเวลา 10-15 นาที อย่าดื่มน้ำเย็น เพราะจะทำให้ร่างกายใช้พลังงานไปอุ่นน้ำแทนที่จะเผาผลาญไขมัน 2. ดื่มน้ำอุ่นใส่มะนาวก่อนอาหาร 30 นาที ขับไขมันทันที กรดซีตริกในมะนาวช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำย่อย ทำให้ย่อยไขมันได้ดีขึ้น ไม่ให้ไขมันไปสะสมในหลอดเลือด วิตามินซีในมะนาวช่วยแปลงไขมันเป็นพลังงาน และยังช่วยป้องกันการเกิดคอเลสเตอรอลตัวร้าย บีบมะนาว 1 ลูกใส่น้ำอุ่น 1 แก้ว ดื่มก่อนอาหารมื้อหลัก 30 นาที วันละ 3 ครั้ง การศึกษาพบว่าวิธีนี้ช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ใน 6 สัปดาห์ และยังช่วยดูดซึมวิตามินละลายไขมันได้ดีขึ้น 3. ดื่มน้ำอุ่นผสมขิงแดงหลังอาหาร 1 ชั่วโมง เผาผลาญไขมัน ขิงแดงมีจินเจอรอลช่วยเพิ่มอุณหภูมิร่างกาย กระตุ้นการเผาผลาญไขมันที่สะสมมานาน โดยเฉพาะไขมันหน้าท้อง และไขมันรอบอวัยวะภายใน การวิจัยพบว่าขิงแดงช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้ 16% และลดไขมันในตับได้ 23% หั่นขิงแดงสด 3-4 แผ่น ชงในน้ำอุ่น 1 แก้ว ดื่มหลังอาหารหลัก 1 ชั่วโมง ใส่น้ำผึ้งเล็กน้อยลดอาการลดเผ็ด ดื่มสม่ำเสมอ 2 เดือน จะเห็นว่าไขมันในเลือดลดลงชัดเจน และรอบเอวลดลงครับ 4. ดื่มน้ำอุ่นผสมอบเชยก่อนนอน ควบคุมไขมันขณะหลับ อบเชยมีสารที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและอินซูลิน ป้องกันการแปลงน้ำตาลเป็นไขมัน ขณะหลับร่างกายจะใช้พลังงานจากไขมันสะสม มากกว่าจากน้ำตาล การศึกษาพบว่าการดื่มชาอบเชยก่อนนอนเป็นประจำ ช่วยลดไขมันพื้นผิว และคอเลสเตอรอลตัวร้ายได้ อบเชยผงครึ่งช้อนชา ชงด้วยน้ำอุ่น 1 แก้ว ดื่มก่อนนอน 30 นาที ใส่น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา เพิ่มรสหวานและช่วยนอนหลับดี ทานต่อเนื่อง 10 สัปดาห์จะได้ผลชัดเจนครับ น้ำอุ่นธรรมดาเมื่อดื่มในเวลาที่เหมาะสม และผสมกับสมุนไพรที่ถูกต้อง จะกลายเป็นยาลดไขมันธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพ ทั้ง 4 วิธีทำง่าย ใช้วัตถุดิบหาได้ทั่วไป แต่ต้องดื่มอย่างสม่ำเสมอถึงจะเห็นผล คนที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ประกอบ ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ